สวัสดีค่ะ เด็กๆ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูบีจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้วิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
บ่อยๆล้างมือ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 บ่อยๆขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆ7ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆ7ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ท
ประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยๆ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 
เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้วิธีการล้างมือ7ขั้นตอนกันไปแล้ว เด็กๆนะคะ อย่าลืมนำวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ ไปใช้นะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นะคะ มีโรคระบาดโควิด-19 กำลังระบาดเลยเด็กๆนะคะ อย่าลืม ใส่แมสด้วยนะคะ พร้อมกับล้างมือนะคะ ซึ่งการล้างมือนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดี เด็กๆ อย่าลืมล้างมือก่อนที่จะหยิบจับอาหาร ก่อนที่จะสัมผัสร่างกายนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูบีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย